สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณทัศนีรัตนกูลและดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
ส่วนข่าวเด่นในวันนี้นะคะแม่ทัพภาคสองร่วมงานวันไทยอาสาป้องกันชาติค่ะโดยมีอาสาป้องกันชาติในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามพัน คนนะคะรวมไปถึงศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสและโรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้จัดกิจกรรมนิทรรศการสัญจรลดพุงลดโรคค่ะและยังมีในส่วนของบรรยากาศการทำบุญของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะติดตามทั้งหมดได้ในโต๊ะข่าวในวันนี้ค่ะ เริ่มกันข่าวแรกในวันนี้นะคะแม่ทัพภาคสองร่วมงานวันไทยอาสาป้องกันชาติโดยมีไทยอาสาป้องกันชาติในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามพัน คนค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ลานอเนกประสงค์ค่ายสัมพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพลโททวัฒน์สุขปลังแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีวันไทยอาสาป้องกันชาติโดยมีพลตรีนิรุตเกษสิริผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นำคณะข้าราชการทหารในสังกัดและอาสาป้องกันชาติในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า สามพัน คน สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้าพลโททวัฒน์สุขปลังแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศลแด่สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติที่ล่วงลับไปแล้ว และจากนั้นในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานเชิดชูท้าวสุรนารียาโมหลังจากนั้นพลโททวัฒน์สุขปลังแม่ทัพภาคที่สองประจำแท่นพิธีรับการกล่าวปฏิญาณตนคำสัตย์ปฏิญาณตนแสดงความจงรักภักดีและพร้อมปกป้องประเทศชาติรักและสามัคคีกันโดยสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติและการเดินสวนสนามจากกำลังพลอาสาประมาณ สองพัน คนนอกจากนี้ยังมีการแสดงร่มบินพารามอเตอร์ สิบสอง เครื่องบินโปรยดอกไม้พร้อมฝูงบิน เอฟ ห้า บินต้อนรับ ที่ผ่านมาบรรดาไทยอาสาป้องกันชาติได้ร่วมกันประกอบคุณงามความดีทั้งด้านการรักษาความมั่นคงของชาติและการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมในด้านต่างๆเรื่อยมาจึงนับว่าเป็นกลุ่มพลังมวลชนที่สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของบรรพบุรุษ ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยให้ดำรงอยู่จากอดีตการจนถึงปัจจุบันพร้อมทั้งเป็นการรวมพลังของมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติเพื่อแสดงออกถึงอุดมการณ์ความรักชาติมีความรักความสามัคคีพร้อมที่จะผนึกกำลังร่วมกันในการปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกโอกาส วันไทยอาสาป้องกันชาติซึ่งความสำคัญของวันนี้เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปีที่แล้วในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือได้รวบรวมคนไทยที่ถูกจับเป็นเชลยลุกขึ้นต่อต้านและขับไล่กองทัพข้าศึกที่เข้ามายึดเมืองโคราชจนแตกพ่ายกันไปจึงนับเป็นวีรกรรมที่เสียสละอย่างแท้จริงจากวีรกรรมของประชาชนชาวไทย
ไปดูบรรยากาศการทำบุญของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีในวันมาฆบูชาค่ะ บรรยากาศการทำบุญของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีในวันมาฆบูชาซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยบรรยากาศในช่วงกลางคืนบรรดาพุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาเวียนเทียนที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีอุบาสกอุบาสิกาได้เวียนเทียนรอบพระอุโบสถอุโบสถทั้งนี้พุทธศาสนิกชนตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆก็ได้ออกมาร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาและเวียนเทียนที่วัดใกล้บ้านเนื่องในวันมาฆบูชาพร้อมตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพุทธบูชาอย่างพร้อมเพรียงโดยการจัดกิจกรรมวันมาฆบูชาของจังหวัดอุบลราชธานีมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอนุรักษ์และสนับสนุนส่งเสริมอริยประเพณีการเวียนเทียนเป็นพุทธบูชาให้คงอยู่กับสังคมสังคมไทยสืบไป และส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันบำเพ็ญกุศลสร้างความดีในวันมาฆบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันมาฆบูชาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือการประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ต่อหน้าพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม แต่หากวันเพ็ญเดือนสามถ้าปีใดมีเดือนแปดสองหนเลื่อนเป็นเดือนสี่
ทางด้านศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และโรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมนิทรรศการสัญจรลดพุงลดโรคค่ะ ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และโรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมนิทรรศการสัญจรลดพุงลดโรคที่โรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีในระหว่างวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแป ด สำหรับกิจกรรมนิทรรศการสัญจรลดพุงลดโรค จัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงอันตรายจากภาวะอ้วนลงพุง และเผยแพร่องค์ความรู้ประเด็นอาหารเพื่อสุขภาวะ และกิจกรรมทางกายนำไปสู่การใช้ชีวิตที่รู้เท่าทัน และสร้างสังคมสุขภาวะให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนกับ พบกับเรื่องราวดีๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณกับคำแนะนำง่ายๆ สู่การปรับพฤติกรรมด้านการกินและการออกกำลังกาย ไปสู่การมีสุขภาวะที่ดี ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้า
ในวันมาฆบูชาค่ะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้เข้าร่วมเวียนเทียนในสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียนค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดสิรินธรวราราม ภูพร้าว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี คณะพระภิกษุสงฆ์และประชาชนพุทธศาสนิกชน ในพื้นที่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี และประชาชนจากเมืองโพนทอง แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ร่วมเวียนเทียนและทำพิธีสมโภชผ้าป่าอาเซียน ซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นในงานสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียน ในช่วงวันที่ สอง ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมความสำคัญของพุทธศาสนิกชน และเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีในมิติทางวัฒนธรรมประเพณีและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ระหว่างประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีและแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทั้งนี้มีกิจกรรมแสดงเทศกาลสัปดาห์อาเซียน การประกวดสวดสรพัญญะทำนองอีสานพื้นบ้าน การแสดงธรรมเทศนาสองแผ่นดิน อุบลราชธานีแขวงจำปาสัก การเวียนเทียน การทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ แปดสิบแปด รูปที่บริเวณด่านพรมแดนช่องเม็ก และการถวายผ้าป่าอาเซียน ที่วัดสิรินธรวราราม ภูพร้าว อำเภอสิรินธร และการถวายผ้าป่าอาเซียนที่วัดโพรัตนศาสดาราม หรือวัดหลวงที่แขวงจำปาสัก ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สมาคมผู้สื่อข่าวอุบลราชธานีและสมาคมผู้สื่อข่าวอุบลราชธานีร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับในวงการสื่อที่วัดหลวงนะคะเนื่องในวันนักข่าวในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายชลทิศจันทร์สิงห์ นายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานี และนายประสงค์ดีหวังดี พร้อมด้วยคณะผู้สื่อข่าวในจังหวัดอุบลราชธานี ได้ไปร่วมทำบุญร่วมกับชาวบ้าน และทำกิจกรรมเชิงสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันนักข่าว ที่วัดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางสมาคมได้จัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระ พร้อมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังเป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่เสียชีวิตในวงการสื่อมวลชน และยังเป็นการพบปะของบรรดาสมาชิกในองค์กรอีกด้วย สำหรับกิจกรรมประกอบด้วยการถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์พร้อมเลี้ยงพระเพลโดยมีสื่อมวลชนในสาขาต่างๆร่วมกิจกรรมดังกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นเป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง ทั้งนี้สมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมกับสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กลายเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ยังคงกำหนดในวันที่ ห้า มีนาคม เป็นวันคล้ายวันสถาปนาสมาคม และวันนักข่าวจนถึงปัจจุบัน
เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่บัณฑิตน้อยให้แก่โรงเรียนในสังกัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนอนุบาลของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ที่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลได้รับประกาศนียบัตรเป็นพิธีการ และสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างครูกับศิษย์เพื่อนร่วมรุ่นและผู้ปกครอง รวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างสถานศึกษาชุมชน ผู้ปกครองให้เห็นความสำคัญของการศึกษา และจัดวันอำลาให้แก่เด็กนักเรียน สำหรับพิธีมอบประกาศนียบัตรในครั้งนี้มีนักเรียนชั้นอนุบาล จากศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดมหาวนาราม เข้ารับใบประกาศนียบัตรจำนวน สี่สิบแปด คน พร้อมกันนี้ยังได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ครูที่จบการศึกษาด้านการสอนเด็กปฐมวัย โดยสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากสถาบันชั้นนำ ซึ่งภายในงานมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมพิธีรับมอบประกาศนียบัตรเป็นจำนวนมาก
ในช่วงนี้ค่ะไปติดตามรอบวันทันข่าวประจำวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหมายให้นางกัลยาบุญเทียมผู้เชี่ยวชาญเป็นประธานการประชุมเพื่อหารือกำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อทำให้ชุมชนวัดสารพัดนึกเป็นชุมชนปลอดขยะณห้องประชุมสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี สงกรานต์ปีนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมดูแลแบบเข้มอีกครั้งเพื่อให้ถนนดอกไม้และสายน้ำเป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์และความรุนแรงมวยทะเลจะกลับมาสร้างความสนุกอีกครั้งในงานประเพณีสงกรานต์ปีนี้ที่ทุ่งศรีเมือง เช้าวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา แปดนาฬิกานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีผู้บริหารข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างเข้าร่วมรับมอบนโยบายการปฏิบัติราชการประจำเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดบริเวณหน้าเสาธงสำนักองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ที่ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีนักปั่นหัวใจรักธรรมชาติเคลื่อนขบวนจากศาลหลักเมืองเลี้ยวขวาไปตามถนนอุปราชชยางกูลเลี้ยวซ้ายแยกเนวดาผ่านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวงเวียนหอนาฬิกาไปตามถนนแจ้งสนิทจนถึงแยกดงอู่พึ่งโดยจุดปลูกต้นไม้ที่บริเวณรอบไหล่ทางและเกาะกลางถนนจนถึงแยกศรีสะเกษ ทั้งนี้พระสงฆ์และสามเณรจากวัดทุ่งศรีเมืองร่วมปลูกต้นไม้ในกิจกรรมปั่นปลูกป่าเมืองสวยงามคนอุบลรักอุบลร่วมเทิดไท้จักรีวงศ์ วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาเทศบาลตำบลคำน้ำแซบเข้าร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาเทศบาลณหอประชุมที่ว่าการอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายวิรุธวิชัยบุญนายอำเภอวารินชำราบเป็นประธานเพื่อให้เกิดการบูรณาการในการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วน วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเทศบาลตำบลคำน้ำแซบโดยท่านสุเมธตรีสุนรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลคำน้ำแซบนำคณะผู้บริหารฝ่ายสภาเทศบาลผู้นำหมู่บ้านและพนักงานเทศบาลจัดโครงการนายกพบประชาชนและการประชาคมแบบมีส่วนร่วมณศาลากลางบ้านณศาลากลางบ้านหมู่ห้าบ้านช่างหม้อโดยมีชาวบ้านหมู่ห้าเข้าร่วมกิจกรรมร่วมทำประชาคมซึ่งทางเทศบาลได้นำทีมงานลงมารับชำระภาษีฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าระบายสีตุ๊กตาและลุ้นรางวัลจากส่วนงานต่างๆของเทศบาล วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกร่วมกับคณะสาธารณสุขศาสตร์และคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดกิจกรรมอบรมคณาจารย์และบุคลากรในการประกันคุณภาพการศึกษาหัวข้อการเตรียมความพร้อมการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรและระดับคณะประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมผงพาน อธิการบดีเป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสะเทือนเทพรงทอง อดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพ เป็นวิทยากรบรรยายเพื่อสร้างความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพในการประเมินแบบใหม่ ณ ห้อง สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม อาคารวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้บริหารคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนเทศบาลสี่อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อร่วมกันแห่ต้นเงินไปร่วมทำบุญที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานีจัดโครงการรถนำเที่ยวชมเมืองและไหว้พระเก้าวัดให้กับนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีโดยให้บริการดังนี้เส้นทางบริการนำเที่ยวชมเมืองไหว้พระเก้าวัดได้แก่วัดหนองบัววัดมหาวนารามวัดมณีวนารามวัดทุ่งศรีเมืองวัดเลียบวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดหลวงวัดสุปัตนารามวรวิหารและวัดศรีอุบลรัตนารามสถานที่จอดรถคือบริเวณหน้าทางเข้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานีเวลาให้บริการจำนวนสี่รอบต่อวันแบ่งเป็นรอบที่หนึ่งเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีรอบที่สองเวลา สิบนาฬิการอบที่สามเวลา สิบสามนาฬิกาและรอบที่สี่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ติดต่อประสานงานสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีโทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ต่อ หนึ่งหกหนึ่ง สายตรงหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดเทศบาลเทศบาลนครอุบลราชธานี ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สาม เจ็ด สี่ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก สี่ ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ เก้าสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละสามสิบบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสามสิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
ต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนรุ่นที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้เปิดรับสมัครเยาวชน อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้และพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ กิจกรรมดูดาว จุลินทรีย์แสนสนุก เคมีน่ารู้ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และนานาสารสัตว์เป็นต้นสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งสี่สามหนึ่ง วัดชัยมงคลจัดโครงการปลูกต้นกล้าสร้างธรรมทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน สองร้อย คน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดชัยมงคลเยาวชนที่สนใจจะเข้าร่วมบรรพชาสามเณร สอบถามเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ สำนักงานเลขานุการเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง สี่ หก ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด อุบลราชธานีขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการโยคะเพื่อสุขภาพ ค่าลงทะเบียน สามพัน บาท รวมอาหารและที่พัก อบรมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมดเขตรับสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มจัดการความรู้และการศึกษาด้านสุขภาพ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า สาม ห้า ห้า ในวันและเวลาราชการ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบประกาศรับสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปวชและปวส ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อด้วยตนเองที่งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สาม หก แปด สาม และ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ ช่วงนี้ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบสองนาที ท้ายข่าววันนี้ค่ะ ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดา และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ และคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้อีก สอง ช่องทางค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบล ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวี วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ